ทารกในครรภ์กลับหัวคุณแม่ตั้งครรภ์จะรู้ได้อย่างไร แล้วก็มีลักษณะอาการแบบไหนบ้างที่เราจะต้องสังเกตนะคะสำหรับทารกในครรภ์จะกลับหัวหรือว่าส่วนนำเข้าสู่ช่องเชิงกรานเนี่ยส่วนใหญ่คุณแม่จะไม่ค่อยรู้นะคะ ถ้าเราไม่สังเกตดีๆ หรือไม่ได้จากการอัลตราซาวด์ของคุณหมอ หรือว่าการตรวจครรภ์ของคุณหมอคุณพยาบาลนั่นเองค่ะ สิ่งที่คุณแม่จะสังเกตได้นะคะ ว่าทารกในครรภ์ของเราเนี่ยกลับหัวแล้วหรือยังนะคะ ก็คือส่วนใหญ่นะคะก็คือจะ ช่วงปลายไตรมาสที่3นะคะ หรือว่าอายุครรภ์ประมาณ 8-9 เดือนขึ้นไป ก็คือทารกในครรภ์กลับหัว แต่ก็ไม่แน่เสมอไปนะคะ อาจจะกลับเร็วหรือกลับช้ากว่านี้ก็ได้ ถ้ากลับช้ากว่านี้ถึงกำหนดวันคลอดแล้วยังไม่กลับหัว คุณแม่ก็จำเป็นที่จะต้องได้ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องนะคะ สิ่งที่คุณแม่ต้องสังเกตนะคะ ว่าทารกในครรภ์กลับหัวก็คือ1นะคะ ก็คือคุณแม่เนี่ยจะรู้สึกว่าเดินลำบากขึ้นนะ อาจจะเดินแบบขาแยกๆขาทางๆเวลาเดินนะ แล้วก็2คือจะมีการปวดหน่วงบริเวณหัวหน่าวหรือว่าช่องเชิงกรานมากขึ้น ก็คือเชิงกรานของคุณแม่ขยายส่วนนำหรือว่าศีรษะของลูกนี่ค่ะ เริ่มเคลื่อนเข้าสู่ช่องเชิงกรานนั่นเองค่ะ ส่วนที่3นะคะก็คือระดับหน้าท้องของคุณแม่เนี่ยค่ะจะลดลง อันนี้จะสังเกตค่อนข้างชัดเจนก็คือท้องแก่ใกล้คลอดนะคะ ส่วนนำเข้าสู่ช่องเชิงกรานนะคะ ทารก ในครรภ์เป็นศีรษะนะ ก็จะมีการเคลื่อนต่ำเข้าสู่ช่องเชิงกราน ก็ทำให้ระดับหน้าท้องนะคะ จากที่รู้สึกว่าดันแน่นบริเวณอวัยวะภายในของเราหายใจไม่สะดวกหายใจไม่อิ่มเนี่ยค่ะ ก็จะรู้สึกว่าหายใจสะดวกขึ้น หายใจอิ่มขึ้น แล้วก็ระดับหน้าท้องนะคะจะลดลงแต่ว่าหน้าท้องอาจจะยื่นออกไปด้านนอกมากขึ้นนั่นเองค่ะ อาการที่4นะคะก็คือมีอาการปัสสาวะบ่อยขึ้นนะคะ โดยเฉพาะช่วงกลางคืนค่ะ จะสังเกตว่าดื่มน้ำก่อนนอนก็แค่นิดเดียว แต่เราทำไมปัสสาวะบ่อยขึ้น ไม่ว่าจะช่วงกลางวันหรือกลางคืน นี่คือแสดงว่าส่วนนำนะของทารกหรือว่าศีรษะทารกเนี่ยค่ะ เริ่มกดนะคะกระเพาะปัสสาวะหรือกดช่องเชิงกราน ถึงแม้จะปัสสาวะ ปวดมากแต่เวลาไปปัสสาวะก็ออกแค่นิดเดียว นี่คือเป็นสิ่งที่คุณแม่สังเกตได้ด้วยตนเองนะคะ ว่าส่วนนำของทารกเข้าสู่ช่องเชิงกรานหรือเรียกภาษาชาวบ้านว่ากลับหัวนั่นเองค่ะ สิ่งที่คุณหมอพยาบาลจะตรวจได้ก็คือตรวจครรภ์นะคะ ดูว่าส่วนนำกลับหัวหรือยัง หรือว่าส่วนนำเป็นศีรษะก็คือตรวจครรภ์ท่าที่3และท่าที่4นั่นเองค่ะ ซึ่ง คุณหมอพยาบาลก็จะมีการเรียนศึกษามานะคะ ว่าท่าที่3จะรู้ได้ยังไงว่าส่วนนำเป็นศีรษะ แล้วส่วนนำที่เป็นศีรษะนั้นลงสู่ช่องเชิงกรานก็คือดูในท่าที่4นั่นเอง แล้วก็ที่ชัวร์และแม่นยำมากที่สุดก็คือดูจากเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ ว่าส่วนนำเป็นศีรษะแล้วก็ส่วนนำมีการเคลื่อนต่ำเข้าสู่ช่องเชิงกรานแล้ว หรือว่ามีการกลับหัวแล้ว แล้วก็หัวนั้นเข้าสู่ช่องเชิงกรานแต่ถ้าเมื่ออายุครรภ์38 สัปดาห์แล้ว ส่วนนำยังไม่ใช่ศีรษะยังไม่กลับหัวนะคะ คุณแม่ก็เตรียมตัวและเตรียมใจเผื่อได้ผ่าตัดคลอดนั่นเองค่ะ